สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรายชื่อนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาอาชีวะ ได้รับรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่า กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรายชื่อนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษา โดยมีนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช จำนวน สามสิบสี่ ราย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จำนวน สามสิบห้า ราย และระดับการศึกษาวิชาชีพจำนวน สาม รายค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับประเภทสถานศึกษารางวัลพระราชทาน มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง แห่ง ประกอบไปด้วย สถานศึกษาขนาดเล็กจำนวน สิบสอง แห่งค่ะได้แก่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทร วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน วิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร วิทยาลัยการอาชีพกระบุรีวิทยาลัยประมงตินสูลานนท์ และวิทยาลัยการอาชีพรามันค่ะ สถานศึกษาขนาดกลางค่ะ จำนวน สิบ แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ วิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลก วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี วิทยาลัยการอาชีพห้วยยอดวิทยาลัยเทคนิคจะนะ วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี และวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอก สำหรับสถานศึกษาขนาดใหญ่ค่ะ มีจำนวน สิบ แห่งได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง วิทยาลัยเทคนิคพัทยา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง และวิทยาลัยเทคนิคยะลาค่ะ โดยสถานศึกษาระดับการศึกษาวิชาชีพมีจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชร วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี และวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีค่ะ ทั้งนี้สถานศึกษารางวัลพระราชทาน สาม ปีซ้อนในรอบ สิบ ปีมีจำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารสมุทรปราการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี วิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอก และวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีค่ะ